คุณสว่างแสงขวัญดาว น้อมกล่าวนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงพ่อครูเจ็บเท้าอาการดีขึ้นหรือยังคะดีขึ้นมากแล้ว ลูกขอกราบรายงานถึงการปฏิบัติธรรมของแม่ บ้างแม่อายุ87ปี อายุ87แล้วเกือบเดือนน้อยกว่าอาตมาปีเดียว เมื่อวันที่13มกราคม31อาจ13อาตมานิวิปลาส เมื่อวันที่31มกราคม แม่ถามลูกว่า ลูกเคยสังเกตแม่ไหม ว่าตั้งแต่ปี62นะ62ก็ผ่านมา3ปีเนาะ แม่มีอาการเศร้ามาตลอด นะตั้งแต่62เศร้ามาตลอด ไม่อยากพูดกับใคร บางครั้งอยากร้องไห้ ครั้นเมื่อมาปฏิบัติธรรมกับพ่อครู แม้จะล้มลุกคลุกคลานมาตลอด พอมาถึงวันนี้แม่รู้สึกเบา จิตใจเบิกบาน เห็นคนก็อยากพูดคุยทักทายด้วยกินข้าวได้ อาการเศร้าหายไป ลูกก็ตอบแม่ว่า เคยเห็นแม่มีอาการเศร้าบ่อยๆและวันนี้ลูกเห็นแม่มีอาการเบาขึ้นมาก เหมือนลูกเลย และจะเห็นด้วยตัวเองในอดีตตกอยู่ในนรก นะเหมือนลูกและจะเห็นตัวเองแต่ก่อนนี่ไม่เข้าใจพอทำแล้วก็รู้ว่าตัวเองตกอยู่ในนรก เห็นตัวเองในอดีตตกอยู่ในนรก ลูกกับแม่ต่างได้ข้อสรุป นะแม่ลูกกับแม่ต่างได้ข้อสรุปเป็นอย่างเดียวกันว่า เมื่อมาปฏิบัติธรรมตามพ่อครู กิเลสมีแต่จะคลายลง และพ้นทุกข์ ขอกราบขอบพระคุณพ่อครูเป็นอย่างสูงที่ช่วยแม่และลูก และสรรพสัตว์จำนวนมากให้พ้นทุกข์ หากไม่มีพ่อครูคนทั้งโลกจะไม่สามารถหาทางพ้นทุกข์ได้เลย น้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูง ก็ถ้าอาตมาจะ สำนองคำที่คุณพูดมาอีกว่าถูกต้องจริงๆว่าถ้าไม่มีอาตมาแล้ว คนจะพ้นทุกข์อริยสัจ ตามที่พระเจ้าท่านสอนต้องมีคำว่าอริยสัจนะ คือทุกข์ที่เป็นสัจจะของคนฉลาดคนที่มีปฏิภาณปัญญาแท้จริงอาริยะ คนประเสริฐจริง คนไม่ประเสริฐจริงเป็นประเสริฐแก้ประเสริฐลำลองมีเยอะ คนประเสริฐจริงเป็นสัจจะอริยะเนี่ย จะพ้นทุกข์จริง จะมีทุกข์จะรู้จักทุกข์ที่จริงๆ เกิดจากเหตุปัจจัยอย่างโน้นอย่างนี้ดับเหตุเสียได้ทุกอย่างก็ดับ ตามคำสอนพระเจ้าที่เป็นคำสั้นๆง่ายๆพวกนี้เราได้ยินมาทั้งนั้น และจริงที่สุด จึงจะต้องมาเรียนอาการลิงคนิมิต ตามคำสอนที่อาตมาพูดอุเทศ อุเทศนี่คือคำบรรยายคำสาธยายคำสอนคำพูด ฟังให้เข้าใจแล้วก็ไป จับนิมิต จับอาการที่จิตเราเป็นอาการอย่างนี้คือโกรธอาการอย่างนี้คือโลภ อาการนี้คือกาม คือราคะอะไรพวกนี้ อาการอย่างนี้คืออย่างนี้อาการหนักๆแรงๆอาการกลางๆอาการเบาๆมันมีเกิดที่จิตอ่านจิตจริงๆเกิดสัมผัสจริง อย่าไปคิดเอาเท่านั้นคิดเอาเท่านั้นมันก็พอรู้แต่ว่ามันไม่จริง จะจริงก็ต้องมีผัสสะจริงแล้วอาการเกิดจริงก็รีบอ่านอาการในขณะที่เกิดปัจจุบันชาตินั้น ขณะนั้นอ๋ออาการจริงๆเป็นงี้ แล้วเราจะได้เห็นของจริงรู้ของจริง ถูกตัวตนจริงๆมัน คัด รัดคัดสั้น concise จริงๆเลยมันจะตัดเร็ว แต่ไม่ใช่เป็นลัดตัดตอนนะไม่ไปตัดลำดับแต่มันจะเข้าไปถึงเนื้อแท้ๆเร็ว ไม่งั้นเราก็ล่อเป็นขี่ม้ารอบค่ายล้อ รอบไกลนาน เนี่ยคนสอนกันมันจะมีอะไรฟุไม่เข้าเป้า อันนี้เป็นตัวมุ่งเป้าที่แท้เลย นะหัดเอาฟังที่อาตมาพูดดีๆแล้วก็ไปฝึกให้ตรงให้ถูก ดีน่าเข้าใจแล้วจะได้เข้าใจไปเรื่อยๆอาตมามั่นใจว่า ชาวอโศกเนี่ยจะเป็นตัวอย่างของโลก ที่ปฏิบัติธรรมได้ อริยสัจจะ เป็นโลกุตรธรรม ที่เป็นของพระพุทธเจ้า ของพระพุทธเจ้าสมณะโคดมหรือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เหมือนกันหมด ถ้าสอนไว้แล้วแล้วมันเสื่อมไปหมดแล้วอาตมามาพากอบกู้ขึ้นมา สำเร็จละอาตมามั่นใจว่าพวกเราได้ผลสำเร็จมีอริยะมีอรหันต์ นะบรรลุอรหันต์กันไปอนาคามีสกิทาโสดา นี่พวกคุณเนี่ย อาตมาเชื่อว่าพวกคุณเชื่อว่าตัวเองเป็นโสดาขึ้นไปยัง เชื่อว่าตัวเองเป็นสกิทายัง น้อยลงเชื่อว่าตัวเองเป็นอนาคายัง เชื่อน้อยลงอีกเชื่อว่าตัวเองเป็นอรหันต์ยัง มีคนว่ามันมีคนเสียงดังเหมือน อรหันต์ในบางเรื่องเห็นมันก็ชัดเจนเข้าใจตอบ อย่างที่ยังไม่มั่นใจเราก็ยังไม่กล้าเท่านั้น คือพวกเราไม่อยากอวดดีเรามันกลัวผิดใช่ไหมตอบผิดมันอวดอุตริมุสตามมันไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยดีเสีย เพราะงั้นเราเข้าใจแล้วกิเลสอยากอวดอยากอวดทั้งที่ไม่จริง วาย กรรมเป็นอันทำเรารู้กรรมเป็นอันทำทำแล้วเป็นของเราทำแล้วเป็นจริงเรื่องอะไรถ้าไม่แน่ใจอย่าไปพูดซับซ้อน จริงเพราะถ้ามันเป็นจริงแล้วแม้เราไม่ไป รับว่าเป็นจริงมันก็ไม่เป็นไรนี่กรรมมันเป็นได้จริงแล้วมันก็ได้แต่เราอย่าไปพูดเอ๊ะมันยังไม่แน่ชัด ถ้าเราแน่ชัด ใช่เลยรับรองเลยแล้วมันก็ไม่เสียหายอะไร